สำหรับอะมิโนนะครับที่ผสมเข้าไปในแม่ธรณีก็คือเป็นสาร biostimulant ชนิดหนึ่งนะครับ อะมิโนปัจจุบันนี้หลายคนนะครับหลายผลิตภัณฑ์นำมาใช้ แล้วก็ผสมเข้าไปในปุ๋ย แต่ เชื่อไหมครับว่าหลายท่านไม่เข้าใจว่าอะมิโนจริงๆแล้วมีมากกว่า 20 ชนิด เจาะย่อยลงไปอีกนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าปัจจุบันนะครับอะมิโนที่ใช้ในเมืองไทยส่วนมาก จะเป็นอะมิโนที่เรียกว่าไกลซีนนะครับซึ่งไกลซีนตัวนี้มีฤทธิ์นะครับในการออกฤทธิ์เพื่อในการนำพาและ chelate ของ ธาตุรองเสริมเท่านั้นนะครับไม่ได้มีฤทธิ์ต่อการสร้างพลังงานอะไรกับพืชเลย หรือสร้างเนื้อเยื่อของพืชเลย แต่พอโฆษณาเข้าไปก็ใช้แบบนั้นขึ้นไป อันนี้เข้าใจครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้อะมิโนที่มีอยู่จะเป็นอะมิโนที่เป็นไกลซีนเท่านั้น แต่อะมิโนที่มีอยู่ในแม่ธรณีหรืออะมิโนที่ได้จากเมตาไบโอไซด์เป็นอะมิโนมากกว่า 20 ชนิดที่อยู่ในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไลซีนนะครับไกลซีนก็มีนะครับรวมถึงอะมิโนบางตัวที่สำคัญมากก็คือตัวกรดกลูตามิก ซึ่งกรดกลูตามิกตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการที่จะไปเปิดช่องทางในการนำเข้าไอออนของแคลเซียมในระบบรากทำให้เกิดการดูดซึมที่เร็วขึ้น ดังนั้นถ้าผลิตภัณฑ์บางตัวที่ไม่เข้าใจเอากรดอะมิโนไปใช้ สุดท้ายมาหวังว่าจะให้พืชหรือระบบรากดูดซึมแคลเซียมได้มากขึ้นถึง1,000 เท่า ก็จะไม่ออกฤทธิ์ตัวนั้น เพราะว่าไม่มีกรดกลูตามิกหรือไลซีนนะครับช่วยในการนำพาเข้าไปนั่นเอง ดังนั้นผมอยากจะบอกว่า ถ้า อยากจะใช้กรดอะมิโนที่ถูกต้องกับความต้องการ และในอัตราส่วนที่เหมาะสมกับพืชนั้นๆ จะทำให้พืชของคุณดินของคุณสมบูรณ์ได้เป็นอย่างดี ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับของการใช้กรดอะมิโนที่ไม่ถูกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใช้กรดอะมิโนบางตัวเข้าไปแล้วหวังว่าจะทำให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้ดี ตรงกันข้ามกันครับอะมิโนบางตัวไปทำให้อะมิโนที่ไม่ดีนะครับเจริญเติบโตแทน ดังนั้นการเลือกใช้อะมิโนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับสำคัญสุดก็คือตอนนี้ ในแม่ธรณีขอรับประกันได้ว่าเมตาไบโอไซด์นะครับนำเทคโนโลยีงานวิจัยต่างๆ ใส่ในแม่ธรณี เป็นกรดอะมิโนที่พืชต้องการโดยเฉพาะและพืชและดินนะครับสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีในการสร้างพลังงานในการสร้างเนื้อเยื่อของพืชต่างๆ และที่สำคัญคืออะมิโนที่เรามีอยู่นะครับในนี้นะครับหลายตัวเป็นอาหารจุลินทรีย์เป็นแหล่งไนโตรเจนหลักของจุลินทรีย์ และก็ตัว สิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆในดินนะครับทำให้ดินเกิดการร่วนซุยได้เป็นอย่างดีครับผม
คลิปนี้สนับสนุนโดยแม่ธรณีพลิกแผ่นดินพลิกชีวิตเพิ่มผลผลิตชีวิตเปลี่ยน